สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Wake Next Generation ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง skynoiz นั่นเองเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาตามคำสัญญาแล้วนะครับ ที่สัญญาจากคลิปที่แล้วนะ ว่าผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบบ้านนะครับ ระบบบ้านก็จะมี สี่ อย่างหลักๆ ที่เข้ามานะครับ อย่างแรกก็คือที่ดินเกษตรนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือบ่อปลา อย่างที่ สาม ก็คือเหมืองแร่ อย่างที่ สี่ ก็คือช่างนั่นเองนะครับ ก่อนที่ผมจะมาอธิบาย สี่ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับ quest ไกด์บ้านกันก่อนนะครับ quest ไกด์บ้านนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นมาให้เราตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี quest ขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็แค่เดิน quest ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเดิน quest ไปได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เจ้านกกระดาษมานะครับ เจ้านกกระดาษอันนี้นะครับ มีไว้ทำอะไร ก็มีไว้ warp เข้าบ้านเรานั่นแหละเพื่อนๆ สามารถ warp ได้ทุกที่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เจ้านกกระดาษอันนี้มานะครับ เพื่อนๆก็แค่ warp มาเมืองพอนเทล่านะครับ แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี พ่อบ้านกลางเมืองพอนเทล่านะครับ มันก็จะยืนอยู่ข้างๆน้ำพุเลยนั่นเองเพื่อนๆ ก็แค่เข้ามาคุยนะครับแล้วก็เข้าสู่บ้านเราได้อีกหนึ่งวิธีเช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่หาวิธีเข้าบ้านไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดดูไอคอนรูปบ้านกันบ้างนะครับพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถใส่ชื่อบ้านเราได้นะครับ นี่ก็พิมพ์ชื่อใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ อันถัดมานะครับก็คือข้อมูลบ้านนะครับ ก็จะบ่งบอกเลเวลของบ้านเรานะครับ แล้วก็ความรุ่งเรืองนั่นเอง ส่วนอันถัดมานะครับก็คือสิทธิการเข้าถึงบ้านเรานะครับ เราสามารถเลือกได้นะ ว่าอยากให้ใครสามารถเข้าบ้านเราได้บ้างนะครับ ส่วนตัวผมจะเลือกเพื่อนแล้วก็กิลนะครับ ส่วน moment ของบ้านนะครับก็จะบ่งบอกสถานะต่างๆนะครับ ว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ เช่นของผมนะที่ดินเกษตรนะฮะก็คือผมปลูกไว้อยู่หนึ่งช่องนะครับ ทั้งหมดมีเก้าช่องนะ แล้วก็บ่อปลานะครับ ผมกำลังเติบโตอยู่นะ ก็คือผมปล่อยปลาอยู่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็อันถัดมานะครับก็คือขุดแร่ก็คือขึ้นกำลังว่างอยู่นะครับ ก็คือผมไม่ได้ทำอะไรนั่นเองเพื่อนๆ หน้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร เดี๋ยวเราลองวาร์ปเข้าไปดูในบ้านกันนะฮะ พอเราวาร์ปเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี พ่อบ้านนั่นเองเพื่อนๆ เอ็น พี ซี พ่อบ้านมีไว้ทำอะไรนะครับ พอเราคลิกคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วนะครับ อันแรกที่เราจะเจอนะ ก็คือคลังในบ้านนะครับ คลังในบ้านคืออะไรนะครับ คลังในบ้านก็คือเอาไว้จัดเก็บเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละเพื่อนๆที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อันถัดมานะครับก็คือร้านค้าบ้านนั่นเองเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ มันจะเปิดให้เราอยู่สามอย่างนะครับสำหรับเลเวลหนึ่งนะเพื่อนๆอันแรกก็คือเพิง อันที่สองปุ๋ย อันที่สามก็คือเหยื่อตกปลานะครับ เดี๋ยวผมลองซื้อทั้งสามอย่างเลยนะครับ จะได้อธิบายทีเดียวเนาะว่ามันมีไว้ทำอะไรนะครับ นี่ผมก็ซื้อครบสามอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะ อันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับ เอ็น พี ซี พ่อบ้านนะเพื่อนๆ พอเดินมาอีกหน่อยนึงก็จะเจอบ้านของเรานะครับ ก็จะอยู่บนแผนที่เลยนะ อันนี้ผมเปิดแผนที่ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำเกษตรกันบ้างนะครับ ผมก็คลิกไปที่แปลงเกษตรของผมนะครับ อันนี้ก็คือแปลงเกษตรของผมนะครับ เพื่อนๆ ผมทำอยู่ช่องเดียวเห็นไหมครับ แล้วก็ว่างอยู่แปดช่องนะครับ ตามสถานะที่มันขึ้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเกษตรทั้งหมดเลยแล้วกันนะ ก็คือกดหว่านเมล็ดไปครับผมผมก็เลือกทั้งหมดแปดเลยนะครับ แล้วก็กดปลูกเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับมันก็ปลูกเมล็ดพันธุ์ให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าอยากให้เมล็ดพันธุ์โตเร็วนะครับเพื่อนๆก็แค่เข้าไปคุยกัน เอ็น พี ซี นะครับตรงนี้นะ แล้วก็กดเพิ่มปุ๋ยตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าผมซื้อปุ๋ยกับพ่อบ้าน เอ็น พี ซี มาเมื่อกี้นี้หนึ่งอันนะครับมันก็สามารถย่นเวลาการทำเกษตรของเราได้นั่นเองเพื่อนๆอันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับที่ดินเกษตรนะฮะเดี๋ยวเราไปที่บ่อปลากันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมกดไปที่บ่อปลาเลยครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าบ่อปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็น พี ซี นะฮะมีไว้ทำอะไรนะครับ เอ็น พี ซี หน้าบ่อปลานะครับก็คือมีไว้บอก quest ต่างๆนั่นแหละเพื่อนๆปกติตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นว่าปล่อยลูกปลานะครับแต่ผมปล่อยลูกปลาไปแล้วนะเพื่อนๆมันก็เลยขึ้นว่าป้อนอาหารปลาแทนนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่ามันขึ้นเหยื่อตกปลาด้วยนะครับจำนวนหนึ่งเหยื่อนะก็คือผมซื้อมากับ เอ็น พี ซี พ่อบ้านคนเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวผมลองให้เหยื่อปลาดูนะครับ ผมใช้เหยื่อปลาสำเร็จแล้วนะครับตรงรูปหลอดตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นว่าเร่ง speed อยู่นะครับก็คือเหยื่อปลานะครับเราสามารถใช้เร่ง speed นะครับหรือย่นเวลาการเติบโตของปลาได้นั่นเองเพื่อนๆทำให้ระยะเวลามันสั้นลงนะครับก็คล้ายๆทำสวนนั่นแหละเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองไปขุดเหมืองแร่กันบ้างนะครับกดไปที่เหมืองแร่เลยครับผม พอมาถึงเหมืองแร่นะครับก็จะเจอ เอ็น พี ซี อีกแล้วนะเพื่อนๆ เอ็น พี ซี ทุกตัวในนี้นะครับก็คือเอาไว้อัพเลเวลนั่นแหละเพื่อนๆเอาไว้ดู quest แล้วก็อัพเลเวลนะครับพอเรามาอยู่หน้าเหมืองแร่นะครับก็กดสำรวจได้เลยนะเพื่อนๆกดเข้าไปครับแล้วก็กดยืนยันสำรวจนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับมันต้องใช้ stamina ด้วยนะครับในการสำรวจเหมืองนะฮะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ stamina นะฮะเพื่อนๆก็กดยืนยันไปครับเห็นไหมรถมันก็จะพุ่งไปสำรวจให้เรานะครับระยะเวลาก็คือสี่ชั่วโมงนะครับเกือบห้าชั่วโมงเลยนะเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถใช้คบเพลิงในการสำรวจได้ด้วยนะเวลาตรงนี้นะฮะมันก็จะลดลงนะครับแต่เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้กดคบเพลิงนะครับเวลามันก็เลยค่อนข้างจะเยอะนะฮะเพื่อนๆอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับทุกอย่างที่เราเข้ามาทำนะครับเราต้องใช้ stamina ทำด้วยนะเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับว่าแต่ละอย่างนะครับใช้ stamina เท่าไหร่นะอันนี้ก็เตรียม stamina กันไว้ด้วยนะครับผมอันนี้เราก็ทำเหมืองเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือรอเวลาสำเร็จอย่างเดียวนะตอนการทำเหมืองก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปอัพเลเวลบ้านกันดีกว่าครับเพื่อนๆก็กดไปที่ไอคอนรูปบ้านด้านซ้ายมือนะครับคลิกเข้าไปนะแล้วก็กดอัพเลเวลได้เลยนะครับพอกดอัพเลเวลนะครับมันก็จะขึ้นเวลานับถอยหลังให้เรานะครับประมาณสิบนาทีนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอให้ครบสิบนาทีนะครับและเราสามารถดูสถานะการอัพเลเวลบ้านได้อีกหนึ่งที่นะครับก็คือตรงไอคอนรูปบ้านนั่นแหละเพื่อนๆเห็นไหมมันก็จะขึ้นไอคอนรูปบ้านมาอีกหนึ่งอันนะครับที่ขึ้นว่ากำลังก่อสร้างอยู่นะเพื่อนๆถ้ามันสำเร็จหรือครบสิบนาทีเมื่อไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะเดี๋ยวเรามารอให้ครบสิบนาทีกันดูนะฮะตอนนี้สถานะการสร้างบ้านของผมนะครับก็คือสร้างเสร็จสิ้นแล้วนะเพื่อนๆแต่เลเวลบ้านของผมยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับแล้วก็จะมีคนเข้ามาถามนะครับว่าทำไมมันยังไม่อัพครับพี่วิธีการอัพที่แท้จริงนะครับเพื่อนๆต้อง warp เข้ามาที่บ้านเราอีกทีนึงนะครับแล้วก็เดินเข้ามาที่บ้านเรานะเพื่อนๆแล้วก็กดอัพเลเวลเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับมันก็จะปลดเชือกที่บ้านเราออกนะครับก็จะเป็นการอัพเลเวลบ้านที่เสร็จสิ้นจริงๆนะครับเพื่อนๆก็กดอัพไปครับ ตอนนี้ผมก็กดอัพเรียบร้อยแล้วนะ มันก็กลายเป็นเลเวลสองเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆก็กดแตะไปครับผม เห็นไหมเชือกที่ล้อมรอบบ้านมันก็จะหายไปนะครับ ระบบบ้านก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีคนเข้ามาถามนะครับว่าระบบบ้านมีไว้เพื่ออะไรครับพี่ ระบบบ้านก็มีไว้เพื่อการเก็บเกี่ยวตกปลาขุดแร่นั่นแหละเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆเก็บเกี่ยวใช่ไหมเพื่อนๆก็มาทำสวนที่บ้านแทนนะครับ จะได้ไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นนะ และก็ไม่ต้องมาเสียเวลารอตอนฝนตกด้วยนะครับผม แต่ข้อเสียก็คือนะครับถ้าเพื่อนๆปลูกพืชเลเวลหนึ่งนะครับ มันก็จะได้พืชเลเวลหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเรามาเก็บเกี่ยวนะ มันก็จะปนมาให้เราเลยนะครับ เราไม่สามารถ fix ชนิดได้นะครับว่าเราอยากได้อะไรแล้วปลูกอันนั้นนะเพื่อนๆข้อเสียคือมันปนมาให้เราเลยนะครับ ระบบบ้านก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมถ้าอยากให้ผมอธิบายอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะ จะได้ทำคลิปอธิบายให้เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ